สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ ทุกๆ คนนะครับผม วันนี้มากินเนื้อย่างครับ นี่เนื้อย่างกระทะใหม่ครับ กระทะเนื้อย่างแบบสไตล์เกาหลีใช่ไหม <laughs> สไตล์เกาหลีครับผมนะ รีวิว รีวิวนะ เป็นยังไงบ้างครับ โอ้ นี่ครับ เนื้อย่างครับ เนื้อย่าง
เอา
เอาได้ไหม
ได้
ครับ ก็หอม อ่ะ ทันไหมเนี่ย มาซะอีก <laughs> โอเค ไม่ติดกระทะด้วยนะครับ สุดยอด หอมครับ หอม เนื้อย่างครับ เนื้อย่างครับ มากินด้วยกันนะครับเพื่อนๆ ครับ เนื้อย่าง เนื้อย่าง ซื้อกระทะมาใหม่ครับ กระทะสไตล์เกาหลีครับ ก็ใช้ดีครับ สมโฆษณาอยู่ <laughs> ทันไหม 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 อาจารย์มาใส่ลูก ทานด้วยกันครับ พอดีไหม ซุปพอดีไหม ต้องเบาไฟไหม หรือยังไง
ไม่ต้อง
พอดีนะ ได้การครับ ได้การแล้ว นะครับ มาด้วยกันครับ กินด้วยกันครับ เนื้อย่าง เนื้อย่าง เป็นไงบ้าง โอเคไหม ใช้ได้ไหม <laughs> ลองของใหม่ครับ ซื้อกระทะมาใหม่ กระทะเนื้อย่าง ใช้กับเตาถ่านก็ได้ครับ เตาแก๊สก็ได้ หอมครับ หอมเนื้อย่าง มาเลยครับเด้อ มาเพื่อนๆ ครับ มากินเนื้อย่างด้วยกันครับ สุกพอดี เอานะ เอาทิชชู่มาคอยเช็ด
ลงก่อน
มาครับเพื่อนๆ ครับ เนื้อย่างครับ แซ่บๆ ครับ ได้การแล้วบัดนี้ มาเด้อนะครับเด้อ มาเด้อ มาเด้อ กินเนื้อย่างด้วยกันครับเพื่อนๆ ครับ แซ่บๆ ครับ แซ่บๆ